สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ 29 กันยายน 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่ากระทรวงการต่างประเทศของไทยได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงผู้นำของจีนนั้นได้ยืนยันด้วยวาจาว่าจะเข้าร่วม summit เอเปกระหว่างวันที่ 18 ถึง 19 พฤศจิกายนนี้ โดยทางด้านประธานาธิบดีสีจิ้นผิงฝากคำพูดนี้มากับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศนั่นก็คือหวังอี้ซึ่งบอกผ่านมาทางด้านคุณดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศของประเทศไทย คุณธานีแสงรัตน์อธิบดีกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศของไทยกล่าวถึงการร่วม summit เอเปกของประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำสหรัฐว่ายังไม่ได้ตัดสินใจขั้นสุดท้ายโดยในขณะนี้ข่าวว่าประธานาธิบดีโจไบเดนนั้นเนี่ยครับจะไม่เดินทางมาในกรุงเทพเพื่อเข้าร่วมการประชุมเอเปกนะครับแต่ว่าโจไบเดนนั้นจะไปร่วมงานแต่งงานของหลานสาว นาโอมิไบเดนขณะที่โจไบเดนได้สัญญาว่าจะเข้าร่วม summit G20 ในบาหลีที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-16 พฤศจิกายนอย่างไรก็ตามนะครับรองประธานาธิบดีกามาลาแฮร์ริสจะเข้ามาร่วม summit เอเปกด้วยจากการเปิดเผยของสื่อสหรัฐอเมริกา กลุ่มสื่อในสหรัฐจะเปิดเผยว่าโจไบเดนนั้นจะยุ่งกับการจัดงานเลี้ยงฉลองงานแต่งงานของหลานสาวคนโตนาโอมิไบเดนซึ่งจัดในวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ทำเนียบขาวกรุงวอชิงตันดีซีนั่นเองนะครับในขณะที่ล่าสุดนั้นเนี่ยในฝากฝั่งของประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นเนี่ยครับก็ยังได้เคยออกมาบอกก่อนหน้านี้ครับว่าจะมาร่วมประชุมเอเปกที่ประเทศไทยก็คงจะต้องรอลุ้นกันนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินนั้นจะมาร่วมประชุมหรือไม่แต่ว่าตอนนี้เป็นที่ยืนยันชัดเจนนะครับนั่นก็คือประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนั้นจะเดินทางมาร่วมประชุมที่ไทยเนี่ยครับ เรียกว่าอย่างเป็นทางการสำหรับการที่จะเดินทางมาในครั้งนี้นะครับ สำหรับความเคลื่อนไหวของการเตรียมการในการประชุมเอเปกเวลานี้ก็ต้องบอกว่าประเทศไทยนั้นเราก็มีการเตรียมการแล้วก็เวลานี้มีการ ดำเนินการเนี่ยครับในการ ประชุมคู่ขนานในหลายๆเวทีไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเรื่องราวของการประชุมเอเปกนะครับก็จะเป็นการรวมเอาบรรดาเขตเศรษฐกิจสำคัญสำคัญเนี่ยครับของโลกมาร่วมประชุมกันที่กรุงเทพมหานครนั่นเองนะครับดังนั้นเราคนไทยทุกคนก็คงจะต้องร่วมกันเป็นเจ้าภาพในการจัดงานครั้งนี้เพื่อที่จะให้ชาวต่างชาตินั้นเนี่ยครับผู้นำต่างชาตินั้นได้เห็นนะครับว่าประเทศไทยนั้นเรามีศักยภาพเนี่ยมากมายหลายด้านเลยทีเดียวแล้วก็นี่จะเป็นประโยชน์กับคนไทยทั้งประเทศนะครับสำหรับการประชุมใหญ่ในครั้งนี้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวนะครับที่ช่อง THA Internews นั้นเกาะติดแล้วก็ติดตามมาฝากคุณผู้ชมกันสำหรับความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับผู้นำระดับโลกที่จะเดินทางมาประชุมเอเปกระหว่างวันที่ 18-19 พฤศจิกายนนี้ที่ประเทศไทยหากว่าคุณผู้ชมนั้นเนี่ยครับชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศก็ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews นะครับท่านจะได้ไม่พลาดเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศในทุกๆวันที่ช่อง THA Internews นั้นนำเสนอให้ได้รับทราบให้ได้ติดตามกันครับ